เส้นเซี่ยงไฮ้ผัดเบคอนพริกแห้งค่ะ โอเค ปกติเนี่ยเราจะเห็นในลักษณะของเส้นพาสต้า พวกสปาเกตตี้ฟาตูชินี่นะคะ ในการผัดเบคอนพริกแห้ง วันนี้กบมีตัวเส้นเซี่ยงไฮ้เหลืออยู่ นะ ก็เลยลองมาทำดู นะคะ ในลักษณะของเส้นเซี่ยงไฮ้เนี่ยกบนี่กบจะชอบใช้แบบ อบแห้ง นะ แล้วก็เอามาแช่น้ำแล้วไปลวก กบมีความรู้สึกว่ามันเด้งเด้งเด้งดีกว่าแบบสด แบบสดรู้สึกมันจะเละไปหน่อย เบคอนเนี่ยกบใช้การย่างนะคะ บน กระทะย่างสเต็กนะ มันก็จะได้เส้นที่ ตรง สวยแบบนี้แล้วก็รีดน้ำมันออกทั้งหมด หลังจากกบย่างเสร็จแล้วกบรินน้ำมันออกมานะคะ แล้วเอาไปทอดแฮม พอดีมีแฮมเหลืออยู่ วันนี้เวอร์ชั่นเคลียร์ตู้เย็น นะ เอาน้ำมันเบคอนที่รีดออกมาไปเท เอ่อ ไปทอดตัวแฮม เสร็จพอแฮมสุกเรียบร้อย อ่า หอมแล้ว กบก็รินน้ำมันออกทั้งหมดนะคะ ใช้น้ำมันมะกอกประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ นะ เอ่อ ผัดกับกระเทียม ใส่เส้นเซี่ยงไฮ้ของเราลงผัด แล้วก็ใส่แฮม ใส่เบคอนที่นั่นเสร็จแล้วนะคะ เอ่อ ใส่โหระพา แล้วก็พริกแห้งทอด กบชอบพริกแห้งทอด กบว่ามันหอมกว่า เสร็จแล้วปรุงรสด้วยเกลือกับพริกไทยเท่านั้นเอง แต่อย่าใส่เกลือเยอะ เพราะว่าแฮมกับเบคอนเนี่ย จะ จะเค็มอยู่แล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ ขึ้นได้เลย ง่ายๆเร็วๆ ผัดไม่ถึง ห้า นาที นะ เดี๋ยวกบขออนุญาตชิมนะ จะต้องมีแฮมมีพริก เอ เบคอนกบอยู่ไหนนะ เบคอน อ่า อืม จะได้รสสัมผัสที่แตกต่างนะ อร่อยนะ ปกติถ้าเราใช้ เส้นพาสต้า พวกนั้นเนี่ย แป้งจะทำจาก อ่า เส้นจะทำแบบแป้งสาลี เวลากัดแล้วมันจะหยุบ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 ขาดไปเลย แต่เนี่ยจะมีความเด้งๆของเส้นด้วย ใช้ได้เปลี่ยนบรรยากาศ